ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามที่ปุ่มนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ตรงนี้ด้วย
สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้มาอยู่กับตำนานผีไทยใน part หนึ่งนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องตำนานนางตานีกันนะครับ ลักษณะของเขาจะมีสบายสีเขียว และโจงกระเบนสีเขียว ใบหน้างาม เขาจะมีที่อยู่อาศัยอย่างต้นกล้วย หากผู้ชายคนไหนโดนเขาทำจะมาทำเป็นสามีคนนั้นจะร่างกายไม่แข็งแรงอ่อนเพลียและเสียชีวิตลงโดยไม่รู้สาเหตุ คนลักษณะของนางตานีจะมีความแค้นว่าหากคนไหนที่ไปตัดต้นกล้วยตอนกลางคืน พวกเขามักจะอาฆาตแค้นคนนั้น และหลอกหลอกจนเขากลัว จะมีบางคนหนึ่งเขาจุดธูปขอพรนางตานีเพื่อขอหวยหรือไม่เขาก็จะให้เฝ้าสวนเพื่อไม่ให้ใครขโมย และให้ข่มขู่เด็กเพื่อไม่ให้เล่นสวนที่นี่ คนบางคนเขาจะทำพิธีว่านตานีโดยการใช้ธูปเทียนและผลไม้และพานทุ่ง บางคนก็จะใช้ผ้าสีชมพู สีเหลือง และสีแดง และก็สีเขียวมาผูกบนต้นกล้วย ตำนานหนึ่งก็เล่ากันว่า นางตานีได้หลงรักกับผู้ชายคนหนึ่ง แล้วผู้ชายคนนั้นเขาก็ป่วยลง จนพระมาทำพิธีให้ จนแล้วพระได้บอกกับนางตานีว่าผีกับคนรักกันไม่ได้ จนทำให้เขานั้นต้องยอม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตำนานผีนางตานีนะครับผม อย่าลืมกด
แกมาเตียงนี้ดิเดี๋ยวเจ๊ก็ไปเตียงนู้น